เออ ใส่จะอันเอาเอง อันก็ได้เนาะ
นี่ใส่จะได้
เจ้า เจ้า ตะกี้ว่าจะกำเฮ้ยนะ
บ่กำละ
มาเจนนะ ปกติขายจะได้เป็นก๊อกเป็นขีด
เป็นก๊อกเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามันซื้อกำขีดสองขีดนะ
เจ้า เขากิ๋นกำบ่นักเนาะ เดี๋ยวเขาเอาไปเต้นไปต๋ำเนาะ เจ้า
เอาเจ็ดอันนะเยอะนะ
เจ้า
เจ้า
อันนั้นเฮาต้องมีเครื่องอันนั้นเตยเหรอเจ้า
เจ้า ต้องฮู้ว่าวิธีมันเอาขังไว้จะได้ของกำก่อนนะ
เหรอ
ตี้ใจ้ว่าจูๆ ก็เอามันไว้จี้นะ
อ๋อ เจ้า ในถุงละ 50 บาทเนาะ
อันนี้สี่ก๊อก อันนี้สาม
อ๋อ อันนี้เป๋นแถมเมื่อ
เจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ขอบคุณค่ะ ได้ละเจ้า กุ้ง
เจ้า
กุ้งสดๆ <laughs> สองถุง อันนี้ป้าน้อมจะไปซื้อผักบุ้งต่อเจ้า อ๋อ อยู่ร่องกวางเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ก็แม่นขายหมานเด้อ ขายหมดๆ นะเจ้า ไม่กล้าถามว่าอยู่ตั๊ดใดนะเจ้า ป้าน้อมปิดคลิปตะอี้ก่อนนะเจ้า พอดีจะไปซื้ออะหยังก่อนนะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเจ้า ทีแรกอะอยากหื้อน้องสาวเก็บหื้อนะเจ้า แล้วก็กั๋วบ่ได้เนาะ กั๋วน้องสาวบ่ได้มา ก็เลยว่า จะไปย่ำตี้กาดเจ้า เนี่ย ป้าน้อมจะมาแก๋งใส่เนี่ยเจ้า ใส่กุ้ง แล้วก็คิดว่าถ้ามีป๋า ก็จะเอาป๋าใส่ตวยนะเจ้า อันนี้ป้าน้อมมาเดินคลองถมตี้อำเภอสองนะเจ้า พอดีแม่ก๊าเปิ้นก่ำลังหาลงของนะเจ้า เอาของลงเนาะ ขอโต้ษเจ้า อุทิศเนาะ ป้าน้อมปิดคลิปตะอี้ก่อนนะเจ้า ป้าน้อมจะไปหาซื้อผักบุ้งก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า